นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ฟ้าสีทองอ่องลองเลยน้อง ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ตึงตึงแล้ว พลาดแล้วพลาดเลย เชิญรับประทาน นี่อันเดียวกันเลยกับจุบันนาซึมนี่อันเดียวกันเลยล็อตเดียวกัน ต่อไป ทางต่ำเมื่อวานนี่ มัดใหญ่ๆมัดหนักๆต่อเนื่องกันสามบัง อ่อนหมูเนานี่นับสิบนะครับหรือว่าโดน ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นยัง ตัวนี้เป็นมนตรีนะครับมนตรีผ้าไหมสร้างที่โซ่ เอาบังต่อไปหน้าที่ของ โชคประกาศสิทธิ์บวกท่าทองโชคนะครับเตรียมเคลื่อนพ้นเลยนะครับหลังจากนั้นตั้งไปเบิ้งน้องทีรีนะครับ นะนี่เงินกลางมีอยู่หน่อยๆมาพอเนี่ย ไปใช่ไปเบ้าเราไปเห็นเราไปยา ไปเกิดกิเลส เพราะว่าไปบ่เล่นการพนัน เนื่องจากว่าไปเบิด นะคุยกัน ฟ้าสีทองมาในนามมนตรีข้าไม่ ฟ้าสีทองอองลองเลยน้อง นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ ฟ้าสีทองอองลองเลยน้อง ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ตึงตึงแล้ว พลาดแล้วพลาดเลย เชิญรับประทาน นี่อันเดียวกันเลยกับจุบันนาซึมนี่อันเดียวกันเลยล็อตเดียวกัน
ระหว่างรอ
ส้มตำเด้อพี่น้อง เบิ่งบั้งไฟแล้วก็
เบิ่งบั้งไฟอยากกิน
<laughs> แล้วก็กินส้มตำ
เอาบักฮุ่ง เอากินกิน
หมูยอตำหมูยอ เดี๋ยวรอดูบั้งต่อไปกำลังจะ ขึ้นหานครับ
คุยกันเลยนะครับบนฐานใกล้จะเป็นที่เรียบร้อย คุยกันเสวนากันบังต่อไปนาทีของน้องทีลี่นะครับเตรียมเคลื่อนพ้นเข้าฐาน น้องทีลี่เตรียมเคลื่อนพ้นเข้าฐานครับ คุยกันเสวนากันเรียบร้อยถอยหลังออกครับ โชคประกาศสิทธิ์บวก สายทองนำโชค พี่เลี้ยงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงาน สายทองนำโชค ร่วมกับโชคประกาศสิทธิ์ รับมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ เป้าหมายคือเลขสี่ร้อย นะทุกจุดทุกมอง ปลอดภัยนะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป
โอ้ มองไม่เห็น
ดันไปดันไป
อุ้ยทำไมสูงมาก
ติดฐานนิดๆนะครับ
โอ้โหไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห
นี
มันไป่ดาว มันทะลุไปดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ สูงขนาดนี้
จากมาสุดท้ายดันโตเขาเมฆ มีติดฐานน้อยๆนะครับ สองร้อยครับเจ็ดสิบห้าแล้ว ยังบอลบอโบครับ
หัวเราะเสียงดังไม่เคยดูอ่ะมันต้องโผล่จริงๆไหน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 อ่ะ ไหนอ่ะ ไหนพี่อ้น
กำลังหลุดออกมานะครับ
ไหนอ่ะ อยู่ตรง
ตำแหน่งหางไม่ช่องน้ำเงินนะครับ สามร้อยบาทไป
ใส
ตำแหน่งหางอยู่ในก้อนใหญ่นะครับก้อนใหญ่ดำๆนะครับหางรอลงมาทางซ้ายนะครับ รอลงมาทางด้านซ้าย ยี่สิบบาทไป บอกพี่บอกน้องว่าเลขสามสิบบายมาก บายมาก
เบาดีเบาดี
สามสิบบาทไป
โอ้ยผมกันเวลามาเด้อขวัญเอ้ย
สี่สิบผ่านไป ด้านขวาของต้นตาลนะครับ
ตรงฟ้าของคนตา
ตามลงมา
ไหน
สามร้อยห้าสิบ
พี่อ้นถูกไหม
อ้าว ไว้เด้อไว้เด้อ ที่ดินดากแล้วอยู่รถไฟดิ
บึ้มบึ้มแล้วเสียงบึ้มบึ้มแล้ว โจเอ้ยเห็นกูทำหดเบิดตาเลย บางหันกูยุ่งอยู่ยุ่งแลอยู่
น้องทีลี่ครับน้องทีลี่ทำเวลาด้วยนะครับ อย่าให้เสียเวลาด้วยกันเด้อ ขยับต่อเนื่องหลังจากนั้นปิดท้ายรายการด้วยสิริวัฒนานะครับ บนฐานคือน้องทีลี่ ว่าก่อน
ไป องศาที่ต้องยิ่งก็ย้อนของข้อให้เร็วนะครับ โยกไปลูกโยกไปลูก โยกไปแม่ โยกไปลูก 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 เออ มันก็ไปโยกไหน
ทะเบียนขออนุญาตไหม
กำลังได้ร้อย ห้าสิบห้า ขอบคุณสมจิต อินสาผู้ให้การสนับสนุน
ไปเด้อ
โอ้โห ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้งานน้องที่นี่จงโชคดี
สาม สองไป
<laughs> ทางทีมงานจากท่านดีแล้วครับ เชิญ รับประทาน นักหล่นมาอยู่ปลายนิดนะครับ ได้ประเด็นตื้นสุดนี่น้องงามเลย ครับเนื้อสดครับคือมาบอกกันอยู่บ้านย่อเด้อครับเนื้อสด ไปหาเลย ของเล่นสายตำจอกนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงสตาทำเวลาได้หลายๆคะแนนได้เยอะ
ยังมีหมด
ไรทอกันได้สามสามเก้าในห้องอยู่
อันคือคืออันหน่อยเรื่อง
อันไงครับ ตอนเท่าไรเขาบอกให้ประกาศว่าแอดเทวดาเด่น ว้าย บอละเว้ยบังเครื่องฐานนี่เปิดราคาตอนสามหาคนไล่หลุดแล้ว
ทาง ทางได้แล้วนะเปล่าเนาะ
ปิดงานแบบไหน
ทางการกันเรียบร้อยทางพี่น้องแฟนพันธุ์แท้โลกโตทุกจุดทุกบอลทุกวันนะครับ
นี่เฮาเบิ่งน้ำเหล่าเฮา
ขึ้นสูงสูง ลุกซาซาทำไม่ได้เลยหลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม
แอดเนี่ยเขาตบมือให้อยู่แล้วปิดแบบนี้ เห็นตัวเนาะ
สามหาบ่พูดไปแล้วพูดพูด
สามหาบ่บักลาสามหาบ่ ติดเรียบร้อย
ลากเบาๆลากเบา
นั่นน่ะโอ้ยเนียนมาก
ๆลมตัวไหลนะครับ
เว้ย
โยกในลูก
โอ้
โยกในลูก
ยังไม่ถึงเวลามันนี่ ถึงเวลาแล้ว
เออ
สี่สิบกว่าวิแม่นรถ
ตำหนิจะ บอถือว่ากิเลนะครับ
ได้เกือบแล้วได้เกือบแล้วพัดมาพี่ไฟสีลม
ในเวลาที่หมอเจาะ วางหางที่
ไป
หางที่
โอ้ยฮันเป๊ะนี่หันหลังเลยเหรอ
เบิ่งองศาเลยนะครับ
ไม่เห็นคือกัน
องศานะครับองศา สาว
<laughs>